สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ ARDA Talk นะคะกับดิฉันนางสาวเพ็ญพิชาชนะชัยพิธีกรภาคสนามนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเกษตรสุดล้ำและก็ใกล้ตัวกว่าที่คิดค่ะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพามาพบกับมะพร้าวน้ำหอมนะคะที่หวานกว่าที่เคยนะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนนะคะจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรือสวกค่ะค่ะสำหรับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเราวันนี้นะคะก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ศิวเรศ อารีกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.ศิวเรศ อาริกิจนะครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ตลาดมะพร้าวน้ำหอมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตลาดของมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมีความต้องการเพิ่มสูงขึ้นทุกปีนะครับจากปี 60 ถึงปี 65 ที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยมีความต้องการเพิ่มขึ้นเกือบ 300% นะครับแล้วก็ตลาดส่วนใหญ่ที่เราส่งออกไปเนี่ยจะเป็นตลาดทางประเทศจีนนะครับแน่นอนแหละว่าจะต้องเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากว่าตลาดของมะพร้าวน้ำหอมมันโตขึ้นมากๆเราก็จะมีคู่แข่งใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเช่นประเทศเวียดนามนะครับก็เวียดนามเนี่ยมีการผลิตมะพร้าวเหมือนกันซึ่งมะพร้าวของเขาเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความหวานแต่ไม่หอมเหมือนมะพร้าวไทยนะครับโครงการวิจัยนี้เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะใช้วิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีเข้ามาช่วยที่ทำให้คุณภาพของมะพร้าวเราเหนือกว่าเวียดนามไปอีกนะครับโดยที่เราจะบวกทั้งเรื่องของความหวานด้วยแล้วก็ความหอมด้วยถ้าทำให้มะพร้าวน้ำหวานหอมด้วยมะพร้าวน้ำหอมหวานด้วยนะครับก็น่าจะเป็นโอกาสที่เราจะครองความเป็นหนึ่งในด้านการตลาดส่งออกมะพร้าวอ่อนของโลกขึ้นไปนะครับ
ตอนนี้เราร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้างคะ
โครงการวิจัยนี้จะเป็นการทำงานบูรณาการนะครับหน่วยงานที่เราทำงานด้วยเป็นหลักเลยก็คือกรมวิชาการเกษตรนะครับที่คอยสนับสนุนในเรื่องของพันธุกรรมมะพร้าวนะครับแล้วก็เรื่องของการนำไปใช้ประโยชน์โดยตรงกับเกษตรกรเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองเนี่ยเรามีเฉพาะพื้นที่เล็กๆในการปลูกวิจัยทดสอบนะครับแต่ในเรื่องของการผลิตต้นพันธุ์ในเรื่องของการส่งต่อให้เกษตรกรเนี่ยอาจจะต้องพึ่งทางกรมวิชาการเกษตรเป็นหลักนะครับนอกจากนี้เรายังทำงานร่วมกับสวทช.นะครับซึ่งทางสวทช.เนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญในด้านของเทคโนโลยีโดยเฉพาะ ทางด้าน Genomics แล้วก็ Bioinformatics นะครับซึ่งตัวนี้ในโครงการหนึ่งในผลที่เราต้องการก็คือว่าเราต้องการค้นหายีนนะครับที่ควบคุมลักษณะความหวาน แล้วก็พัฒนาเป็นชุดตรวจ DNA นะครับที่สามารถที่จะบอกได้ว่ามะพร้าวต้นนี้โตขึ้นเขาจะหอมและหวานด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันทั้ง3หน่วยงานนะครับทั้งเกษตรศาสตร์เองนะครับสวทช.แล้วก็กรมวิชาการเกษตรครับทั้ง3หน่วยงานที่กล่าวมานะครับเป็นหน่วยงานที่ทำงานในห้องปฏิบัติการใน field นะครับแต่ผู้สนับสนุนหลักจริงๆในทางด้าน grant ทางด้านเงินเนี่ยจะมาจากสวก.เป็นหลักครับซึ่งสวก.เนี่ยมีการให้ งบประมาณวิจัยทางด้านมะพร้าวของประเทศมานานละหลายปี ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทุนที่ทำเกี่ยวข้องกับลักษณะของมะพร้าวกะทินะครับ เราก็ได้เป็นมะพร้าวกะทิพันธุ์ใหม่ชื่อมะพร้าวกะทิไวท์คราวที่เป็นมะพร้าวกะทิที่หอมด้วย แล้วก็ เป็นกะทิด้วยนะครับ ซึ่งโครงการนี้กำลังอยู่ในช่วงของการขยายผล แจกจ่ายต้นพันธุ์ให้เกษตรกรนะครับ
จุดเด่นของงานวิจัยนี้คืออะไรคะ
ครับจุดเด่นของงานวิจัยนี้ก็คือการ ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับการบูรณาการหลายหน่วยงานเข้ามาเพื่อตอบโจทย์ ความต้องการของอุตสาหกรรมมะพร้าวอ่อนของประเทศครับเพื่อ ทำให้เราได้มะพร้าวที่มีทั้งปริมาณและคุณภาพที่ดีเพื่อแข่งขันในตลาดโลกเพราะฉะนั้นถ้าโครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้ประเทศไทยยังครองความเป็นหนึ่งในการส่งออกมะพร้าวอ่อนนะครับอันนี้เนี่ยพูดในกลุ่มของมะพร้าวอ่อน สู่ตลาดโลกไปได้อีกหลายหลายปีครับ
เกษตรกรจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างคะ
ในส่วนประโยชน์ของเกษตรกรแน่นอนผมอาจจะโฟกัสในเรื่องของการส่งออกเป็นหลักนะครับเพราะว่าเป็นตลาดใหญ่แต่ท้ายที่สุดแล้วผู้ที่จะผลิตมะพร้าวเพื่อส่งออกเนี่ยก็คือเกษตรกรเพราะฉะนั้นโครงการนี้จะลงไปสู่เกษตรกรแน่นอนในเรื่องของพันธุกรรมดีนะครับถ้าเกษตรกรได้พันธุ์มะพร้าวที่ดีที่อร่อยนะครับมีตลาดรับซื้อแน่นอนนะครับผลผลิตสม่ำเสมออันนี้ก็จะทำให้รายได้ที่เกษตรกรจะได้รับเนี่ยคงที่หรืออาจจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรโดยตรงเลย
ค่ะแล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังงานวิจัยดีๆอย่างนี้ก็คือสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะคะและเราจะไปพูดคุยกับผอ.วิชาญอิงศรีสว่างกันต่อเลยค่ะ
จะเรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ เป็นหวังใหม่ของเกษตรกรก็ว่าได้นะครับ ซึ่งกระทรวงเกษตรก็มีนโยบายที่จะ ยกระดับ เรื่องของไม่ว่าจะเป็นคุณภาพราคา จนกระทั่งถึงรายได้ให้กับเกษตรกรนี่เป็นนโยบายหลักของทางกระทรวงอยู่แล้ว ทางสำนักงานก็ ดูแลเรื่องส่วนของวิจัย เพราะฉะนั้นการที่จะเอางานวิจัยมาช่วยขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำ ทีนี้ อันแรกเนี่ยที่สำคัญก็คือเนื่องจากเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่เนี่ย ทำยังไงเราจะรู้ว่า พันธุ์ดีอยู่ที่ไหน พันธุ์ดีดียังไง แล้วพันธุ์ดีเนี่ยมันจะคงทนและยั่งยืนและขยายพันธุ์ได้ยังไง อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเนี่ยพอได้พันธุ์ดีแล้วเนี่ย เราจะบริหารจัดการยังไง ในเรื่องไม่ว่าตั้งแต่เรื่องของการปลูกเลยนะ การดูแลรักษาสวนการเก็บผลผลิต รวมถึงสุดท้ายเนี่ยอาจจะโยงไปถึงเรื่องของการแปรรูป หรือว่าเอาการไปใช้ประโยชน์ในการที่จะเป็นมูลค่าสูง เป็นยังไง ส่วนนี้ส่วนที่สองส่วนที่สามเนี่ยเรื่องของการที่ เราจะดูแล โรคแมลง รวมถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ให้กับมะพร้าว ก่อนที่มันจะไปถึงตลาด เพราะว่าไปถึงตลาดแล้วเนี่ยเราก็มองหลายๆส่วน มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ พอโฆษณาดีๆนะมะพร้าวลูกไปถึง80 บาทเลยนะ ตอนที่ช่วงที่เราโฆษณาดีๆนะแต่ว่า80 บาทที่บริโภคกันในประเทศนะ ยังไม่ได้พูดถึงส่งออกต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่จะขับเคลื่อนก็เป็น2ส่วนส่วนหนึ่งคือสวนมะพร้าวที่เขา มีความ ต้องการที่จะส่งออก ก็เป็นประเภทหนึ่งการดูแล การ กำหนดนโยบายก็จะเป็นแบบหนึ่งส่วนของที่จะบริโภคในประเทศที่เป็นพรีเมียมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนอกจากนี้เรายังมีส่วนที่เป็นงานวิจัยต่อเสริมจากงานวิจัยที่เราเคยให้ไว้แล้วก็คือทางสมาคมอารักขาพืชเนี่ยก็มาช่วยเรื่องของการจะใช้สารเคมียังไงให้ปลอดภัย จะมีวัสดุอุปกรณ์มีเทคโนโลยี อะไรมาช่วยอย่างคราวนี้เราก็ได้โดรนซึ่ง เวลาพ่นไปแล้วเนี่ยมันละอองมันจะ ย้อนกลับมาเข้ามาใต้ใบเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกศัตรูพืชที่อาศัยอยู่ใต้ใบเนี่ยก็จะโดนกำจัดไปได้ด้วยเทคโนโลยีที่เราคิดว่า น่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้และนี่เป็น3ส่วนที่ทางสวกมาช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องสวนมะพร้าววันนี้นะครับ
ก็สำหรับสมาคมอารักขาพืชนะครับทำไมเราถึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของมะพร้าวใช่ไหมครับอันนี้สืบเนื่องมาตั้งแต่ เมษายนนะครับช่วงต้นปี 2567 นะปี 2567 ก็คือปีที่แล้วนะครับมีข่าวการระบาดหนักเลยนะครับของหนอนหัวดำมะพร้าวถ้าทุกท่านจำได้นะครับครอบคลุม 43 จังหวัดนะครับเกือบ 50,000 ไร่พื้นที่การปลูกมะพร้าวเราเป็นแสนไร่นะครับแต่ว่าพื้นที่ที่หนอนหัวดำตัวนี้ระบาดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ 40,000 กับ 50,000 ไร่นะครับแล้วก็ตอนนั้นได้มีโอกาสก็คือโดนเรียกเข้าไปเป็นหนึ่งในเขาเรียกอนุกรรมการว่าจะทำการป้องกันกำจัดหนอนหัวดำนี้ได้ยังไงเพราะว่ามันระบาดรุนแรงมากแล้วมะพร้าวนี่เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทยนะครับทำยังไงจะหยุดยั้งตัวนี้ให้ได้นะครับก็สมาคมเองก็เข้าไปมีส่วนร่วมตอนนั้นนะครับสิ่งที่สมาคมช่วยได้จะช่วยในเรื่องใดบ้างนะอันดับแรกก็คือเรื่องสารเคมีนะฮะตอนนั้นเราก็ ส่งมอบสารเคมีให้เกษตรกรเพื่อช่วยเกษตรกรในเขตตรงระหว่างภาคกลางตอนล่างกับภาคใต้นะครับเพื่อกำจัดหนอนหัวดำ
จากข้อจำกัดในเรื่องพันธุ์ของมะพร้าวน้ำหอมที่มีความยากในการควบคุมรสชาติให้คงที่และไม่สามารถควบคุมความหวานได้ส่งผลโดยตรงต่อปัญหาคุณภาพของผลผลิตของมะพร้าวที่ไม่ผ่านมาตรฐานการส่งออกซึ่งต้องมีความหวานระหว่าง 5.5 ถึง 8.0 องศาบริกซ์นอกจากนี้เกษตรกรยังต้องเผชิญกับการแข่งขันทางการตลาดจากประเทศคู่แข่งเช่นประเทศเวียดนามซึ่งสามารถผลิตมะพร้าวอ่อนหรือว่า young coconut ที่มีคุณภาพใกล้เคียงหรือดีกว่าและยังมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับมะพร้าวไทยคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจึงได้พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการคัดเลือกพันธุ์ที่ดีคงลักษณะความหอมและหวานเอกลักษณ์ของมะพร้าวไทยโดยได้รับทุนสนับสนุนงานวิจัยจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ ARDA ดำเนินโครงการการพัฒนาพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมหวานพิเศษ Super Sweet โดยใช้เทคโนโลยีจีโนมิกส์และการจัดการธาตุอาหารเพื่อคุณภาพความหอมและความหวาน จุดเด่นของโครงการวิจัยนี้นอกจากเป็นการบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานแล้ว ยังใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ค้นหายีนที่ควบคุมลักษณะความหวานของมะพร้าว ด้วยการถอดรหัสจีโนม และวิเคราะห์ความเชื่อมโยงจีโนมกับลักษณะความหวานในมะพร้าว 100 พันธุ์และพัฒนาเครื่องหมาย DNA ประสิทธิภาพสูงที่จำเพาะกับลักษณะความหวาน เพื่อนำมาใช้ในการคัดเลือกพันธุ์ที่มีลักษณะตามต้องการ ทั้งนี้หลังงานวิจัยเสร็จสิ้น พันธุ์มะพร้าวที่ได้จะนำไปส่งเสริมให้กับชุมชนหรือเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเดิม เพื่อให้มะพร้าวน้ำหอมของไทยที่พัฒนาขึ้นนี้สามารถแข่งขันกับประเทศคู่แข่งอย่างเวียดนามได้ และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้บริโภคในตลาดระดับโลก
และนี่นะคะก็คืองานวิจัยดีๆนะคะ ที่ทางสวกให้การสนับสนุนนะคะ และก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะ ที่มาร่วมรายการกับ ARDA Talk ของเรานะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะ รายการ ARDA Talk ของเรานะคะ ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ